สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมา Unbox นะครับแล้วก็จะมารีวิวเจ้าคีย์บอร์ด Keychron K2 V2 นั่นเองนะครับเวอร์ชัน2นะฮะซึ่งก็เพิ่งได้ของมาวันนี้สดๆร้อนๆนะครับลงไปเอามาเมื่อกี้นี้เองนะครับก็ทำการแกะเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับผม ออกจากซองกันก่อนนะครับ ปึ๊บนะฮะ โอเคนี่นะครับ หน้าตานะครับ Keychron อุ้ยนะฮะตรงนี้มันจะมีพลาสติกป้องกันตัวปุ่มนะครับโอเค นี่นะฮะ หน้าตา สวยงามนะครับ โอเค ก็ผมเนี่ยซื้อเป็นBrown Switch มานะครับโอเคนี่ก็จะมี เป็น card นะครับตัวนี้มาให้ด้วย Make sure switch pins are straight before inserting switch in อ๋ออันนี้จะเป็นเหมือนคำแนะนำ ในการติดตั้งสวิตช์ อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับแล้วก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอ วางนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นคู่มือที่เขาจะให้เรามานะครับ ก็ วิธีการใช้งานต่างๆอะไรพวกนี้นะครับจะอยู่ในนี้หมดนะฮะ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามา ทดสอบการใช้งานนะครับ Keychron K2 เดี๋ยวบอกเหตุผลกันก่อนนะครับว่า เหตุผลที่ผมซื้อคีย์บอร์ดตัวใหม่ทำไมผมซื้อใหม่นะครับตัวเดิมใช้ไม่ได้หรอนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับเหตุผลนะครับไม่มีอะไรมากเลยก็คือมันเป็นเหตุผลผมคิดว่าหลายคนฟังน่าจะขำนะครับก็คือ ผมทำเบียร์หกใส่ <laughs> Apple Keyboard นะครับก็เลยอยากได้ใหม่นะฮะเหตุผลแค่นี้แหละนะครับพอดี มันหกแล้วปุ่มมันเหนียวนะครับผมก็เลยแบบ อยากได้ของใหม่นะฮะก็เลยตัดสินใจไปเลือกดูนะครับตอนแรกผมการจะซื้อApple Keyboard นี่แหละแต่ว่า ผมเคยไปดูรีวิวนะครับของคนอื่นมานะก็คือรีวิวคีย์บอร์ดตัวเนี้ยนะครับ Keychron ซึ่งใจจริงเนี่ยผมอยากได้เป็น K3 นะครับแต่ว่าของมันหมดนะฮะผมก็เลย อดใจรอไม่ไหวนะครับ ก็เลยอยากจะซื้อตัวนี้มา ก็ได้ไม่เป็นไร K2 ก็โอเคเหมือนกันนะครับ ซึ่งความรู้สึกที่ผมจับคีย์บอร์ดนี้นะครับ บอกได้เลยว่า ค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรนะ มันจะไม่เหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปนะครับ เพราะว่า วัสดุเนี่ยเขาบอกว่าใช้วัสดุดีเลยเป็นอลูมิเนียมแบบอย่างดีเลยนะครับเนี่ย คือแบบแข็งแรงมากนะฮะ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ body เนี่ยก็สวยงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ Keychron เนี่ยมันรองรับนะครับในส่วนของฟังก์ชันต่างๆของ Mac หรือว่า iMac ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็ นี่แหละผมเลยเลือกซื้อมาเพราะว่ามันตอบโจทย์การใช้งานนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำการติดตั้งเจ้าKeychron นะครับ แล้วก็เราจะมาทดสอบเสียง Brown Switch ให้ทุกคนเนี่ยฟังกันนะครับ อ้าวขอโทษครับ พิมพ์เพลินไปหน่อยนะฮะ ก็เป็นยังไงครับทุกคนสำหรับการรีวิว Keychron K2 นะครับผมก็หวังว่าหลายๆคนนะครับที่กำลังสนใจนะฮะอยากจะเลือกซื้อคีย์บอร์ดนะครับสักตัวหนึ่งนะครับที่เป็น Mechanical นะฮะผมก็มองว่า Keychron เนี่ยตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ใช้เป็นMac OS นะครับเพราะว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเขาสร้างมานะครับให้มัน support ตัว Mac เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับก็ตัวเดียวจบนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac OS เลยนะครับ ผมก็มองว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผม ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 890 นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เพราะเราเนี่ยเน้นใช้งานนะครับ ซึ่งเจ้า Keychron K2 เนี่ยก็เป็น Mechanical Keyboard ตัวแรกของผมเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าไปมองตัวอื่นนะครับ คือมันก็ดีแหละ แต่ว่าเรื่องของการ support นะครับ ระบบปฏิบัติการMac OS เนี่ยมันไม่ได้นั่นเองนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้า Keychron มานั่นเองนะครับ ใครที่เป็นเกมเมอร์นะครับ หรือว่าโปรแกรมเมอร์ก็ตามนะครับกำลังมองหาคีย์บอร์ดดีๆนะครับ ผมก็แนะนำเลยว่าลองเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับ Keychron นะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเพ็งเภานะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ